จะใช้ตัว Wi-Fi หรือว่าใช้ Zigbee ดีนะ มันก็จะขึ้นมา 220 แบบนี้นะทำการใส่น็อตเท่านั้นเอง ลองเปิดด้านซ้ายอีกดวงหนึ่งปุ๊บ นี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้เรามาแบบชิวๆนะครับผมก็เรามีสวิตช์หรือว่า smart อะไร socket smart plug smart ช่องเสียบเนี่ยอยู่ 2 อันนะครับผมก็คืออันนึงเนี่ยมันจะเป็น Zigbee แล้วก็จะเป็น Wi-Fi เนาะแต่การใช้งานเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาก็เหมือนกันด้วย อันนี้ก็จากร้าน Homeo นะครับก็สั่งมาเนาะลองดูกันหน่อยดีกว่าราคาถูกด้วย 500 กว่าบาทเอง โอเค ภายในกล่องนะครับผมก็จะมีคู่มือมีmanual มาให้ฉบับจิ๋วนะ สามารถกางออกมาอ่านได้ แล้วก็นี่แพ็คออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ด้านหลังนะครับจะมีตัว L ตัวกาวแล้วก็สาย neutral นั่นเองนะครับ ก็เขียนมาเลย LN อันนี้จะเป็นโมเดลเนี่ยรองรับ current 10 แอมป์นะครับผมแล้วก็ไฟเนี่ยตั้งแต่ 100 โวลต์ถึง 250 โวลต์เลย นี่ก็จะดูสวยหรูนะครับ มีช่องเสียบนะ อันนี้จะเป็นแบบว่ากันความร้อนกันไฟไหม้แล้วก็หล่นตกแตกนี่ไม่กันนะครับผมอ่ะอีกอันนึงเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายภายในกล่องก็จะมีน็อตสกรูอันนี้เอาไว้ยึดกับตัวหน้ากากอันตะกี้เนาะใช้งานก็ง่ายๆนะที่เราต้องมีอย่างเดียวเลย แล้วก็ที่ควรจะมีนะครับไขควงวัดไฟ แล้วก็ไขควงแงะขันน็อตออกนั่นเอง แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถเปลี่ยนเต้ารับหรือว่าช่องเสียบไฟบ้านเราธรรมดาทั่วไปให้เป็น smart switch ได้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้จุดสังเกตจุดหนึ่งเลยก็เวลาเราใช้เนี่ยมันจะมีไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมบอกสถานะเนาะว่าปิดหรือเปิด ซึ่งตัวไฟเนี่ยไม่สามารถปิดได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้องนอนแล้วก็กลัวมันรำคาญตาใช่ไหมอาจจะต้องใช้ก๊อตเทปแปะนะครับผมแต่มีขึ้นมาเนี่ยมันก็สวยงามนะครับผมแล้วก็ทำให้บ้านเราเนี่ยดูไฮเทคด้วย แล้วก็รุ่นที่เราเอามาหรือว่าเลือกซื้อเนี่ยมันจะเป็นรุ่นแบบว่า universal นะคือยังไงก็คือตรงเนี้ยบางทีมันจะมีแค่ตรงนี้นะเนี่ยก็คือจะต้องหาปลั๊กที่มันเป็นหัวเสียบอย่างเดียวนะ แต่ว่านี้ปุ๊บหัวกลมก็สามารถใช้ได้นะครับผมแล้วก็จะมีช่องเสียบสายกาวไว้ด้วย เดี๋ยวไปแกะดูแล้วก็ไปทำการติดตั้งกันเลยดีกว่า จะใช้ตัว Wi-Fi หรือว่าใช้ Zigbee ดีนะข้อแตกต่างระหว่าง 2 ตัวนี้ก็คือรุ่น Wi-Fi ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ hub หรือ Gateway นะครับส่วนรุ่น Zigbee ตรงนี้จะต้องมี Gateway ก่อนนะ หรือว่าจะต้องมี hub นั่นเองนะครับตัวที่เราใช้อยู่ก็มีอยู่แล้วแหละ
Okay.
เราก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็เลือกรุ่น Zigbee เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วก็ค่อนข้างสะดวกดีนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ใช้งานได้เสถียรมากเลยนะครับ เพราะว่ามันคุยกันระหว่างตัวนี้แล้วก็ตัว gateway แค่นั้นเอง ไม่จำเป็นต้องมาผ่านตัวมือถือเราเลย ถ้าเกิดว่าเราใช้smart gadget อื่นๆ ในการสั่งงานนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้มือถือในการสั่งงานอยู่แล้วเนี่ยสองตัวนี้ก็ค่าเท่ากันนะครับผม และด้านหลังของเขาเนี่ยก็เหมือนกันเลยใช้สายลายใช้ neutral แล้วก็สายกาวนั่นเอง ฉะนั้นเรามาติดตัวรุ่น Zigbee กันดีกว่าเผื่อ Wi-Fi เนี่ยเราไปติดบ้านอื่นก็ยังสามารถใช้งานได้เนาะลุยกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็ง่ายๆเลยนะ ใช้ไขควงเนี่ยปุ๊บแล้วก็ดันหน้ากากออกมาแค่นี้เองนะครับ ก็ดูด้วยนะใครมีวอลเปเปอร์หรือว่าใครมีสีเนี่ยเอาพวกคัตเตอร์มากรีดตรงนี้ก่อนก็ได้จะได้ไม่เป็นรอยนะ เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะครับผมไขควงนี่ไขออกมาได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นไขควงที่เขาแถมมาให้เนี่ยสองตัวเนาะสามารถใช้กับของเก่าก็ได้ หรือว่าใช้ของใหม่ที่เขาเนี่ยเอามาให้ก็ได้ เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับเราก็จะได้หน้ากากออกมาแล้วแล้วก็จะมีสายไฟโอเคก็หลังจากไขน็อตตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมปุ๊บก็ดึงหน้ากากออกมาได้เลยนะก็ของเราเนี่ยมีสายกาวมีสายลายแล้วก็มีสาย neutral แต่ต้องเช็คกันอีกทีนึงนะครับผมบางทีเนี่ยสายสีน้ำตาลไม่ได้เป็นสายลายตลอดนะต้องลองดูด้วยอันนี้ก็เช็คง่ายๆนะครับผมแล้วก็มีไขควงวัดไฟอยู่ตรงนี้แล้ว ปึ๊บนี่แล้วก็ขึ้น220ปกตินะครับนี่ก็ขึ้น220มาเลยถ้าเกิดว่าเป็นสายกาวเนี่ยมันจะไม่ขึ้นอะไรนะนี่แบบนี้นะครับผมสาย neutral ก็เหมือนกันนะครับมันก็จะต้องไม่ขึ้นแบบนี้ไม่ควรจะขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ก็เป็นสายลายใช่ไหมมันก็จะขึ้นมา220แบบนี้นะ
Okay.
สาย neutral หรือว่าสายกาวก็ไม่ต้องมีนะครับผมแบบนี้เลยโอเคหลังจากนี้เรารู้ว่าสายไหนเป็นสายไหนเรา make sure เสร็จแล้วเนี่ยก็แค่ไปสับคัทเอาท์แล้วก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับโอเคมาลองดูกันหน่อยก็จะเป็น neutral line แต่นี้เป็นขั้วใหญ่นะ main CR อะไรไม่รู้แล้วก็ปุ๊บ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 ไฟห้องนอนโอเคอันนี้แหละแล้วก็สับคัทเอาท์ลงปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าก็มาเรียบร้อยสับคัทเอาท์ลงแล้วอันนี้ก็จะต้องไม่มีไฟแล้วนะนี่แบบนี้ถูกต้องอันนี้ก็จะต้องไม่มีไฟโอเคเรียบร้อยเราก็มาทำการถอดสายไฟได้เลยนะเนี่ยแบบนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้เสร็จแล้วมันก็จะมีรูตรงนี้เอาไว้ให้เสียบไขควงลงไปนะแล้วก็ดันแล้วก็ดึงตัวสายไฟออกมาแบบนี้ได้เลยก็อย่าไปจับนะถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจก็เช็คอีกทีหนึ่งก็ได้โอเคอย่างเงี้ยไม่มีไฟแบบนี้ถูกต้องนะครับผมสามารถจับได้ชึบชึบชึบโอเคเรียบร้อยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ดันตรงที่มันมีช่องให้เสียบแล้วก็ดึงสายไฟออกมาแบบนี้เรียบร้อยอันสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยตอนแรกเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้นะสายกาวก็ดันไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงสายไฟออกมาดันไปตรงนี้แล้วก็ดึงสายไฟออกมาโอเคง่ายๆนะครับผมเสร็จแล้วก็เอาตัวใหม่ของเราเนี่ยมาใส่ได้เลยนะมันก็จะเขียนว่า
Okay.
L สายกาวแล้วก็ neutral แค่นั้นเองก็คือเอา3ตัวเนี้ยมาใส่แล้วก็ไขเข้าไปง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ neutral สายสีน้ำเงินเข้ามาตรงนี้ เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ยจากของเก่าอ่ะตัวทองเหลืองทองแดงหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันยาวเกินไปใช่ไหมเราก็เอาคีมตัดมาตัดออกก่อนนะใช้ไปแบบนี้มันอาจจะไปโดนหรือว่ามันอาจจะไปแบบว่าตอนที่เราดันหน้ากากเข้าไปเนี่ยเรามองไม่เห็นนะมันอาจจะไปโดนได้เดี๋ยวเราออกมาเราก็เอาคีมตัดมาตัดให้มันออกไปเยอะๆกว่านี้นิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ โอเคตัดเรียบร้อยมาใส่กันใหม่ดีกว่า แล้วก็สิ่งที่มันควรจะเป็นนะก็คือไม่มีเล็ดลอดออกมาเลยก็คือมั่นใจปลอดภัย อ่ะเรียบร้อยแน่นเปี้ยอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสามารถใช้งานได้เลยแค่นี้นะครับผมเราก็ดันตัวหน้ากากเนี่ยเข้าไปข้างในที่จริงเขาให้ถอดหน้ากากออกมาก่อนนะเราจะได้ไขน็อตได้กับตัวในรูมันจะมีรูน็อตอยู่2ตัวตรงนี้เนาะก็เหมือนกับตัวหน้ากากเก่าอันนี้ก็สามารถใช้ตัวเนี่ยไขควงอันเดิมนะครับผมแล้วก็ถอดออกมาได้เลยสามารถแงะได้ที่จริงต้องแงะออกมาก่อนนะจะได้ทำงานง่ายๆนี่ก็จะปุ๊บก็จะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ไขควงเนี่ยขันน็อตเข้าไปตรงนี้เนาะง่ายๆเลยก่อนอื่นเราต้องมาดันพับเก็บสายไฟก่อนเฮ้ยชึบ แล้วก็แน่นอนนะครับผมปัญหาที่จะเจอต่อมาก็คือตัวบล็อกเนี่ยมันใหญ่กว่าไอ้ตัวช่องข้างในนะก็คือมันไม่สามารถเนี่ยยัดเข้าไปได้ใช่ไหมคือมันติดเท่านั้นเองนะครับผมก็คือตัวปูนเนี่ยมันทำมาสำหรับตัวแค่นี้เองก็ค้อนกับสิ่วนะครับผมหรือว่าใครมีไขควงมีสว่านเนี่ยก็สามารถเนี่ยทุบปูนออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแค่นี้เราก็สามารถยัดตัวบล็อกเนี่ยเข้าไปข้างในนี้ได้แล้วนะครับที่เหลือเนี่ยก็แค่ทำการใส่น็อตเท่านั้นเอง
You only make you feel like you could never leave. Do the same, you can't go back.
ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาหน้ากากมาปิดได้เลยนะครับก็ปุ๊บนี่แค่นี้เองนะครับเสียงดังแก๊กแปลว่าใช้งานได้หรือว่าข้างในแตกไปแล้วไม่ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นระบบสัมผัสเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครได้สังเกตดีๆก็คือมันจะมีที่เอาไว้ให้ปุ่มกดนะครับไปลองเปิดคัทเอาท์แล้วก็ใช้งานดูกันหน่อยดีกว่า
This is
มาใช้งานกันก็ไฟห้องนอนเหมือนเดิมนะครับผมไปเรียบร้อย นี่มีสีขึ้นมาแล้วนะถ้ากดปุ๊บเฮ้ยสีเขียวถือว่าใช้งานได้นะทั้งคู่เลยมีรูมาปิดนะแบบว่าคุณหนูหรือว่าตัวเล็กๆเนี่ยไม่สามารถยื่นนิ้วมาได้นะเลยต้องแบบว่าทิ่มเข้าไปข้างในลึกๆหน่อยแบบว่าโอ้โหเนี่ยมันทิ่มไปไม่ได้นะแต่ว่าเราต่อถูกอยู่แล้วโอเคนี้ก็สามารถมากดเปิดแล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมง่ายๆเลยมาทดลองให้ดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมอันนี้ก็หลอดไฟทั่วไปเนาะเดี๋ยวเสียบปลั๊กเอ้ยชึบอ้าวอันนี้มันเปิดขึ้นมาเลยนะครับผมแสดงว่าสีแดงเนี่ยใช้งานกดไปทีนึงปุ๊บสีเขียวอันนี้ปิดนะครับผมกดไปทีนึงปุ๊บก็เปิดปิดธรรมดานะครับอ่ะด้านซ้ายก็อันนี้เปิดอยู่เหมือนกันชึบโอเคแล้วกดโอ้ยเราเสียบปลั๊กเสียบเข้าเสียบออกจนมัน reset เลยนะกดไปอีกทีนึงก็ปิดปุ๊บนี่ก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถต่อผ่านแอปแล้วก็ควบคุมผ่านแอปได้นะตัวนี้อันนี้ต้องใช้แอป Smart Life นะนี่ปุ๊บกดเข้ามาเฮ้ยชึบโอเคเรียบร้อยแล้วไปหน้าหลักนะครับผมนี่เราก็ไปตรง Smart Gateway Zigbee กันเลยดีกว่านะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ปุ๊บกดเข้ามาแล้วก็รอมันโหลดสักครู่นะครับผมอันนี้ก็ไป add child device ได้เลยนะแล้วก็ข้างล่างนะครับผมปุ๊บ add sub device แล้วก็ LED already blink มันยังไม่ blink เลยไม่เป็นไรลองกดเข้าไปดูก่อนนะครับผมเพื่อเจอ เรียบร้อย อันนี้เราก็กดปุ่มซ้ายค้างเอาไว้นะ จนตัวเนี้ยมันกระพริบ แล้วเราก็มาเหมือนเดิมนะครับผมอุปกรณ์แล้วก็ Gateway ปุ๊บ Add Sub Device ข้างล่าง LED already blink อ่ะเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันก็ blink อยู่แล้วนะ รอตัว Gateway เนี่ยมันค้นหาเจ้าตัวนี้นะครับผมเซตนี่ แล้วก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ ด้านซ้ายบนอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะตะกี้รอแป๊บหนึ่งปุ๊บแล้วก็กด done แล้วก็ตรงนี้อยู่ bedroom นะครับผม master bedroom แล้วก็กด done อีกรอบนึงปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับ ด้านล่างก็สามารถมากดเปิดปิดผ่านแอปได้เลยนะ มาลองดูกันเลยดีกว่าเรียบร้อย อันนี้ก็ไปสร้าง automation หรือว่าเอาไปกดอ้าวนี่มันมาแนวนอน ด้านขวาอันนี้เปิดอยู่ด้านซ้ายปุ๊บแล้วกดปิดนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็กดเปิดปิดปุ๊บเรียบร้อย กดด้านขวาเปิด อันนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะ แล้วก็กดปิดอ่ะลองเปิดด้านซ้ายอีกดวงหนึ่งปุ๊บ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฟก็เปิดมาเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถมาใช้งานตั้งชื่อ แล้วก็ใช้ผ่านแอป Google ได้หรือเปล่า กดด้านขวาบนบวกปุ๊บ นี่เห็นไหมใช้ได้นะครับ Google Assistant Alexa ก็ใช้ได้ เราเปลี่ยนชื่อเนี่ย แล้วอุปกรณ์มันก็จะไป sync ให้อัตโนมัติเลยนะครับผม แล้วก็พวกนี้เอาไปตั้ง Automation ได้ เอาไปตั้งคู่กับ Smart Gadget อื่นๆ ได้ปุ๊บ กดปิดไฟก็จะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม เรียบร้อยแค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนตัวซ็อกเก็ตธรรมดาให้เป็น smart socket ได้เลยนะครับ พวกนี้เอานิ้วไปแตะไม่เป็นไรนะ มันมีตัว safety อยู่ แล้วก็ดูความเละเทะของเรา เดี๋ยวเรามาเก็บกวาดแล้วก็ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับ Shopee ก็จะเป็นอุปกรณ์แต่งบ้านอุปกรณ์ home application นะครับผมก็จะมีโค้ดส่วนลดมีจัดส่งฟรี แล้วก็ลิงก์สินค้าหรือว่าลิงก์โค้ดต่างๆ เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ รวมถึงตัวนี้ขาดไปไม่ได้เลยตัวนี้ 30-40 บาทเองเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ให้นะ แค่มีตัวนี้ตัวเดียวก็สามารถเปลี่ยนซ็อกเก็ตหรือว่าเต้ารับบ้านเราธรรมดาให้เป็น smart socket แบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สวยหรูแล้วก็แนะนำมาเลยนะครับ ก่อนเราจะซื้อเนี่ยเราก็เลือกมาหลายตัวแล้วนะ มันก็จะมีแบบว่าสีดำบ้างสีขอบทองบ้าง แต่ว่าเราชอบตัวนี้มากที่สุดแล้ว แล้วก็บังเอิญราคาถูกที่สุดด้วยนะครับ พวกลิงก์สินค้าเหมือนเดิมใต้คลิปตรงคำบรรยายนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย